นี่นะครับนี่นะครับเรากลับมากับ Toonztoyz นะครับนี่นะครับกับคุณนะครับคุณเนทนะครับ จะมาแกะนะครับอันนี้เป็นโปเกมอนอะไรนะครับ
ไม่รู้ครับ
<laughs> โปเกมอนนะครับเป็นโปเกมอนนะครับนี่นะครับ
ผมก็ลืม
อาคาน่า
ตัดโอ้ SR กันไกลบาท
แห่งประกายแสงนะครับนี่นะครับ ได้แล้ว เราไปดูนะครับว่าเขาจะเกลือหรือไม่เกลือนะครับ ไปดูเรื่อยๆนะครับไปดูเรื่อยๆนะครับดูเรื่อยๆ นี่เป็นการกลับมาทำคลิปนะครับในรอบ หลายเดือนนะครับ
เฮ้ยมีที่
ได้ครับนี่นะครับ
นั่นทำไมยังไง
นะครับเซอร์ไนนะครับเซอร์ไนล่างสองครับ ผ่านไปอันนั้นคืออะไรฮะ
ของใช้
อันนี้คือของใช้นะครับของใช้ประจำสามัญชุดนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีแบบฟลอยกับไม่ฟลอยนะครับอันนี้ไม่ฟลอยนะครับ
เฮ้ยสวย อ้าวเรเดียน
ได้ Radiant นะครับ Radiant ก็จะมี1ใบ1ใบต่อ1บล็อกนะครับ
เอแน่
แต่ Radiant ที่ว่าใช้ก็จะมี Radiant เลยนะเป็น star star เป็นรูปดาวอ่ะ
ตารูปดาว
ที่เป็น Radiant รูปดาวอ่ะ
รูปดาว
ที่มันทอยอะไรนะทอยได้2ครั้งอ่ะ แล้วก็โปเกมอนนั้นหมดสภาพเลยอ่ะ
ไม่รู้ไม่ได้ใช้
อันนั้นเป็นอันนี้สับเปลี่ยนโปเกมอนนะครับนี่ อันนี้เป็นมีแบบฟลอยนะครับ
ที่บ้านมีเพียบเลย
ฟลอยกับเป็นแบบนะครับ เฮ้ย เช็ดเค ที่สุดแตก
แตกแล้ว
คิวหยิบซองมาหน่อยดิหยิบซองใส่มา
ใช่เหรอ
มัวซัวนะครับ นี่นะครับ
เฮ้ยใจเย็นดิ
การ์ดทองแตกแล้วนะครับสลับการ์ดพลังงานนะครับไม่น่าจะใช่นะครับ200น่าจะเป็น
ใช่เหรอ
เฮ้ยช่องตัวน้อยเหรอครับเอาโทษทีโทษที
พัน ตัวทอยกลับมาแล้วครับไม่เป็นไรครับได้ครับ
ใจกูนี่อยากเซเลน่า
เอ้ยแต่อันนี้ก็โอเค
อืม
แต่ว่ายังแตกได้อีกป่ะพี่
แพงไหมแพงไหม
ยังมีอยู่
30-40 บาท
พวกวีไม่ออกเลย
แล้วก็มีนะครับการ์ด Energy นะครับอันนี้ของใช้นะครับ นี่นะครับนี่ V card Energy นะครับนี่นะครับ
เสียเน็ต
ใส่ซองหน่อยใส่ซองหน่อยการ์ดทอง ให้เกียรติการ์ดทองนิดนึงนะครับ ตอนแรกนะครับ ตอนแรกเป็นเนทนะครับตอนนี้เป็นเสียเนทแล้วนะครับ
เสียเลย
เปิดทองปุ๊บได้ครับ
หมดแล้วเนี่ย
สำหรับใครที่ต้องการนะติดต่อมาได้นะฮะใบละ300นะครับ เนทบอก <laughs> บ้าไปแล้ว
ยังไม่รู้เลยขายไปเท่าไหร่ เขาไม่ได้เข้ากลุ่มไม่ได้เข้าอะไรเลย
ทำแต่งานนะครับ
มาหลังคนหลังแข็ง เฮ้ยไม่มีวีเดียวอ่ะ อ้าวมีละ
ได้ อันนั้นก็ใช้ป่ะใบใช้
จั่วสามใบ เอาไปตรงข้ามต้องการจั่วการ์ด
มันคือใบลีป่ะ
บล็อกนี้ไม่ใช่หรอมันก็รู้ ไม่ทำเช่นนั้นฝ่ายตรงข้าม
อันนี้ใบวีครับ V ใบแรกนะครับ เซชิลัมนะครับ ธาตุไฟนะครับ
ต่อโดนการ์ดมามีร้องไห้เฮ้ยเซน่าออกไปเดียวเองเหรอ
ใช้หน้าใบเดียวบล็อกละใบ
ใช่เหรอ
สัวไปงั้นแหละ
จะออกคู่เลย
ครับอันนี้ก็ นี่ทำไมมันออกแบบมันทำไมมันออกเลทแบบเนี้ย
ไม่รู้อะ พี่เจมส์ไอ้นี่ออกคู่เลยเหรอ
ใช่เห็นพาก็ได้หรือใครได้
ไอตัวพืชอะ ตัวพืชอะ ในซองออกคู่เลยเหรอ
จาโรด้านะครับ ใช่ไหม
อ๋อ
จาโรด้าวีสตาร์นะครับออกคู่กับจาโรด้าวีนะครับเป็นคู่มานะครับ
JR
แล้วก็มาเป็น H CHR นะครับนี่นะครับ รูจูลานะครับ นี่นะครับ
ไหนล่ะไหนเซน่าล่ะ
หมดแล้วไงก็ออกไปเนี่ยว่าไง
ออกไป ว่า
ก็เหมือนกับไอ้นี่ไงเหมือนกับอะไรนะรองเท้าเหมือนกับบัตร ทองอ่ะ
อืม
บล็อกละใบ
ไอ้บล็อกหามันออกสองใบมั้ง23,000นี่แหละ อุ้ย มันจะปึ๊บ
สูงครับ บล็อกหนึ่งนะครับก็จะมีอยู่ กี่ซองอ่ะ
ซาเชียน
ซองนะครับบล็อกหนึ่งมีกี่ซอง
บล็อก
20นะครับ 1,500 บาทนะครับ ออกอะไรเมื่อกี้
สีไม่สี
อ๋อ ไม่รู้ละ
นี่ทีนี้
อ๋อโอเคโอเคโอเค โอ้ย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 กองใจเย็น จะปกติละ ก็เริ่มจะไม่ออกกันแล้วนะครับ
อืม ใช่
หลังจากที่ว่า สลับกราฟพลังงานนะครับทองออกไปนะครับ จากนั้นก็เริ่มจะไม่ออกกันนะครับ มันออกครบแล้วไหม อันนี้หนึ่งแล้วก็ VMAX 1บล็อกหนึ่งมันมีกี่ VMAX ป่ะมี VMAX เดียว
อืม เดี๋ยวนี้ไม่รู้นะ บล็อกหนึ่งออกไปกี่ใบ
VMAX ส่วนมากก็ใบสองใบป่ะ เพราะนี่มันออกทองไงทองมันก็แทน VMAX ป่ะ
อืม นี่ไง
เนี่ย
โลคอน
มาเป็นคู่นะฮะอันนี้มาเป็นคู่นี่ ผมพาไปดูคู่ โลคอนนะครับ
ไม่ทองเลยเหรอ
เขาเล่นกันไหมตอนนี้
เล่นนะผมว่าน่าจะมีเล่น
บล็อกนี้ที่ตัวชูลงนี่คือตัวไหน
ก็โลคอนนะ
อ๋อโลคอนนะเปิดโลคอนมาคือรอดเหรอ
เพราะว่าน่าจะได้ทุกคนแล้วมั้งโลคอน
เออแต่คุณก็ โอเคนะคุณได้ทองเนี่ย
ติดใจแล้วเซ
แต่บล็อกหนึ่งมันการันตีทองกับสายลุงป่ะ
ส่วนมากจะการันตี SR
SR คือ
ก็ไอ้
SR กับ SR กับ HR
สีลุงอ่ะ
อ๋อ นี่นะครับ
แต่ทองไม่การันตี
โฮโอนะครับโฮโอ
ใครเล่นวะว่าจะเป็นคนเล่นอยู่เนี่ย
ที่มันการันตีมันคือการันตีไอ้ทองกับเอ้ยไม่ใช่ดิ
R
ไปหนึ่งถ้าบล็อกใหญ่นะ
อ่า
มันมาไหนพี่คือสองอ่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ
เดี๋ยวสอง
เค็มไหมครับ
ได้อยู่
เกลือฮิมาลายันอ้อเนี่ยไม่เค็มแล้วคุณได้ไปนี้ก็ไม่เค็มแล้ววันนี้ก็หลายแล้ววันนี้ก็หลายแล้ว
เราจะเล่นเด็กเล่นเลสดำด้วยไง
ตอนนี้มันต้องเป็นของสามัญใช้ป่ะ
ใช้นะผมก็ใช้ไอ้เด็กดอนผมก็ใช้อยู่
ไม่ขึ้นมือ
เฮ้ยเซน่าสองใบ
เอ้ย โอ้ยอันนี้ก็เซเลน่าก็ใบเท่าไหร่ละ50 บาทอะ
ไม่ได้เข้าตลาด
50 100ป่ะ อันนี้แบบนี้ ธรรมดาครับธรรมดา อันนี้คือมันรีมาใช่ไหม
รีทำฟอยล์ใหม่
แล้วทอง
เกมอยากเล่นใช่เหรอสมาเทนต้า
แล้วทองมันแบบมีกี่แบบอะ หลายแบบอยู่ นี่คือ คุณเนเทลก็เป็นสุลต่าน อะไร
ญี่ปุ่น
โอเคครับวันนี้ก็จบเท่านี้นะครับ โอเคครับ